ใจประสงค์ต่อไม้จังได้แบกขวนมาพี่น้องเอ้ยใจประสงค์ต่อปลาจังแต่งหวิงลงสอน <laughs> ขั้นใจประสงค์ม่อนจังเก็บม่อนขมาใส่พี่น้องเอ้ยใจประสงค์ท่องใบพี่จังดันปลาใหม่มหาลาแก่นสมอนพี่แล้ว นางเอ๋ย <laughs> โอ้ยเข้าป่าพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นให้มาเอาโดนแล้วล่ะครับผัดว่าท่านได้มาเอาไม้มันโคนตั้งแต่ปีกายครับ <laughs> นี่ครับ ไม้นวลซีพี่น้อง หรือภาษาบ้านเฮาก็ไม้อาล่างหั่นล่ะเออ มันโคนครับนี่สามสี่ต้นนี่ จ่อทางเข้ามานี่ครับนี่ <laughs> โอ้ยไม้อาล่างเพิ่น พอดีมันตายพ่ายโอ้ยาวได้พี่น้องสามสี่ต้นครับ หนึ่งสอง สาม สี่ผุนมันเทิร์นกันอยู่ผุนครับยาวเข้าไปในผุนครับผุนผุนเข้าไปผุน เกลือบักยางหุ่มมันก็ปานนั้นอยู่นี่ พี่ครับไม่ ที่ได้เต้าเหรอครับเกือบเต้าพุ่นน่ะ <laughs> พี่กายเนี่ยมัน เทิงลมเทิงฝนเนาะพี่กายนี่ มันก็เลยโคนนะพี่น้อง แต่ว่ามันตายพ่ายอยู่ก็มีพี่น้อง มันตายพ่ายอยู่สองต้นนะเดี๋ยวนี้ ไม่ผุดต้นหนึ่งผุดสูงคือกันครับ ผุดสองต้นหน่อยก็สูง ตายพ่ายไม่ตายพ่ายสองสามต้น ที่ได้เพิ่นแหเอาลงแท้หน้านี่คิดว่า เจ้าของเพิ่นพาหลานไปเสือชุดนักเรียนอยู่พี่น้อง <laughs> นี่ครับต้นนี่ก็ตายครับนี่ สูงเหยียดเหลียดเลยตายเปลือกแตกหมดเลยตายพ่ายนี่สองต้นก็ตาย นี่ ไม่อะล่างยังจะตายพ่ายพี่น้อง ตายพ่ายแบบอยู่น้ำทางรถน่ะนะพี่น้อง โอ้นี่อะไรที่ตายหลายต้นนะ ห้าต้นหกต้นบุตรีสันใหม่อยู่นี่ พิกัด ทีละครับ มาทางหน้าหน้าอุดมทีละมาทางน้องย่างพี่พี่น้อง โอ้ย ผัดเอาเลื่อยมาอันเดียวบาดนี่ <laughs> นึกว่าแต่ไม่มันว่าหลายต้นที่สนดอกเอาเลื่อยหน่อยมาตัวเดียวบาน เอาเลื่อยใหญ่เลื่อยอันแดงมาตัวเดียวบาน มาเบิ่งละไม้มันทับกันอยู่ผิดทับสามสี่ต้นพุ่น พุ่น เข้าไปพุ่น ไม้ยาวทำได้ครับ โอ้ยสิ สิมันทับกันนี่ต้นใหญ่อยู่ตรงรุมสิครับสิต้นพุ่นเขาไม่เขาไปในพุ่น โอ้ย ไม่มันหลายต้นอยู่ตอนนี้รู้ที่แรกว่าแต่สองต้น <laughs> มันบ่แม่นสองต้นซะแล้วบัดนี้ เอา จะจัดให้เพิ่นละครับ ไม่นี่แหงนี่เผาง่ายพี่น้องจูดข้าวเดียวข้าวเดียวเรียบร้อย บ่คือไม้สด จะได้จัดให้เพิ่นแล้วล่ะพี่น้องมื้อนี้ใกล้อยู่มีหุ่ม <laughs> อาศัยอยู่ในป่าเอาครับ ลูกน้องก็มานอนเซาอยู่ใต้รถพุ่นโอ้ยเอาเลื่อยมาตัวเดียวบัดเอา ตัวเดียวก็จัดพี่น้องสู้ลุยสนอกวะเฮ้ย